เอาฮ้องแมงอีหยังน้อเนี่ย ต่อ อันนี้เขาฮ้องแมงไงอย่างเนาะพ่ออันนี้แมงอย่างแมงกวางบ้านเฮาฮ้องแมงกวาง คนไทยเป็นฮ้องแมงอย่าง แมงด้วงเนาะด้วง <laughs> แต่คนเหนือเขาเรียกแมงกวาง ตัวใหญ่ใหญ่ ตาลดูลูก ตรงนี้มันร่มแล้วลูก มันไม่ต้องใช้ร่ม ไม่ต้องใช้ร่ม